สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รวย Channel ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักสิบล่าง แบบตัวเดียวซึ่งเป็นสูตรที่เข้า ติดต่อกันหกงวดรวดเลยทีเดียวนะครับ อ่าซึ่งก็ผมจะมาคำนวณให้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ ยังติดตามกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับอ่า เป็นข้อมูลนะครับที่ผม คำนวณลงไว้ให้นะครับก่อนที่เลขจะออกนะครับ อ่า งวดที่แล้วได้เลขหกนะครับ เด่นที่สิบล่างนะครับ อ่าซึ่งผลปรากฏว่านะครับมันมานะครับ ที่ หลักสิบนะครับ ผลที่ออกคือหกห้าครับ อ่าหกห้าครับ สูตรอันนี้นะครับ ได้เลขหกนะครับ เป็นสูตรปักหลักสิบล่างนี่นะครับ อ่ามันก็ยังเข้าอยู่นะครับที่สิบล่างนะครับ นี่จะมีมาที่สิบล่างนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่หกนะครับ หกงวดแล้วนะครับ ยังไม่ผิดเลยนะครับ ก็มีสมาชิกนะครับที่ถูกนะครับ อ่าเลขนี้กันเยอะนะครับ อ่า เป็น ตัวที่ชนเด่นกันนะครับหลายสูตร อ่าซึ่งอ่างวดที่แล้วนะครับ อ่าเลขปักหลักสิบล่างนะครับก็จะมีอยู่ สองสูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งจะเป็นแบบสามตัวนะครับซึ่งสูตรนั้นก็เข้านะครับ อ่างวดที่แล้วนะที่ผมเทียบชนไว้ก็มีสองสูตรเนี่ยที่มันชนกันคือเลขหกนะครับตัวเดียวเลยนะครับ ซึ่งสูตรที่ได้สามตัวนะครับมันติดมาครบเลยนะครับสูตรนั้นมี เจ็ดหกห้านะครับออกหกห้าก็มีมาครบเลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นสูตรนะครับตัวเดียวนะครับ เด่นสิบล่างนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ อ่าผมก็จะมา คำนวณให้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่อ่าติดตามอยู่นะครับสูตรนี้นะครับสิบล่างตัวเดียวนะครับ อ่าส่วนสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อ่าลอง คำนวณย้อนหลังดูกันครับอ่าเริ่มกันที่งวดนี้นะครับงวดที่แปดศูนย์นะครับ ลองเทียบดูกันครับว่าได้อย่างนี้จริงไหมนะครับที่ผมทำ สถิติย้อนหลังไว้นะครับอ่าเริ่มที่งวดนี้นะครับแปดศูนย์นะมันจะมาที่สิบล่างนะครับ เป็นสูตรปักหลักนะครับมาที่สิบล่างเท่านั้นนะครับก็ยังไม่หลุดเลยนะครับ อ่าเอาละครับ เรามาคำนวณดูกันครับเริ่มเลยครับที่งวดนี้ครับแปดศูนย์นะครับ อ่าเลขแปดตัวนี้มายังไงนะครับก็ ท่านผู้ชมลองใช้ตำหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ อ่า บวกด้วยหลัก สิบบนนะครับ สองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยหลัก บวกด้วยหลักสิบนะครับ หน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งสุดท้ายบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับ สี่บวกด้วยสองเท่ากับหก หกบวกด้วยเก้านะครับเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกด้วยแปดนะครับเป็นยี่สิบสามบวกด้วยเจ็ดอ่าบวกด้วยเจ็ดครับ เป็นสามสิบบวกด้วยแปดที่เป็นสามแปดฉะนั้นหลักสิบที่ได้คือเลขแปดตัวเดียวนั่นเองครับ ผลที่ออกถัดจากเก้าสองคือนี่ครับออกแปดศูนย์นะครับ ออกแปดศูนย์ครับ ซึ่งตัวที่คำนวณได้นะครับมันจะมานะครับที่สิบล่างนะครับ เนี่ยจะมาอย่างนี้นะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับต่อมาครับ งวดที่สองนะครับได้เลขห้านะครับออกห้าห้าครับ อ่า ท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับเริ่มที่งวดที่สองนะครับ อ่า ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักสิบบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งนี้หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับ ศูนย์บวกด้วยสองเป็นสอง สองบวกด้วยแปดเป็นสิบ สิบบวกด้วยหกเป็นสิบหกบวกด้วย หนึ่ง นะครับเป็นสิบเจ็ดบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งเป็นยี่สิบห้า ฉะนั้นสิบล่างที่ได้คือห้าตัวเดียวนะครับ อ่าผลที่ออกจากแปดศูนย์คือห้าห้านะครับเห็นไหมครับมันจะมาที่สิบล่างนะครับเลขเบิ้ลงวดนั้นนะครับ อ่าก็มีมาครบเลยนะครับ เลขมีมาแค่ตัวเดียวนะครับงวดนั้นออกห้าห้าครับ ถูกเป็นสองงวดครับ ต่อมาครับ งวดที่สามนะครับได้เลขเจ็ดครับออกเจ็ดสามก็เข้านะครับ อ่าก็ลองคำนวณย้อนหลังดูกันครับ อ่าวิธีคำนวณนะครับใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลักสิบบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับ แปดบวกด้วยศูนย์เป็นแปด แปดบวกด้วยห้านะครับเท่าสิบสามบวกด้วยเจ็ดครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกด้วยเก้าเป็นยี่สิบเก้า บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้ง เป็นสามสิบเจ็ดนะครับ ฉะนั้นสิบล่างที่ได้คือเลขเจ็ดครับ ผลที่ออกถัดจากห้าห้าคือเจ็ดสามครับ ก็ยังมีมาอยู่ที่สิบล่างนะครับถูกเป็นสามงวดครับ ต่อมาครับ งวดที่สี่นะครับได้เลขเก้านะครับก็มีมาครบล่างเลยนะครับออกเก้าเก้านะครับ อ่าเรามาดูกันครับ อ่าเรามาย้อนหลังดูกันครับใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ อ่าหลักสิบบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับอ่าท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับศูนย์บวกด้วยสี่เป็นสี่ สี่บวกด้วยเจ็ดครับเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยสองเป็นสิบสามบวกด้วยแปดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดบวกด้วยแปดคงที่เป็นยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าคือเก้านะครับเด่นหลักสิบนะครับออกเก้าเก้านะครับ ก็มีมาครบล่างเลยนะครับ ออกเก้าเก้านะครับ ถูกเป็นสี่งวดครับ ต่อมาครับ งวดที่ห้านะครับ ได้เลขเจ็ดครับออกเจ็ดหนึ่งนะครับ ได้เจ็ดออกเจ็ดหนึ่งนะครับก็เข้านะครับใช้หลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งสิบบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าครั้งหนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ครับศูนย์บวกด้วยศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์บวกด้วยเก้าเป็นเก้า เก้าบวกด้วยหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกด้วยเก้าเป็นสิบเก้าบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับก็เป็นยี่สิบเจ็ดครับฉะนั้นหลักสิบล่างที่ได้คือเลขเจ็ดครับ เลขที่ออกจากเก้านะครับคืองวดนี้นะครับออกเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งก็เข้าอีกแล้วนะครับมาที่สิบล่างนะครับถูกเป็น ห้างวดครับ ต่อมาครับ งวดที่หกนะครับ งวดที่หกได้หก ออกหกห้าก็เข้านะครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับอ่าได้หกจริงไหมนะครับก็ลองคำนวณย้อนหลังดูกันครับใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง หลักสิบบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหลักอ่าบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับแปดบวกด้วยศูนย์เป็นแปด แปดบวกด้วยเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกด้วยเจ็ดครับเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกด้วยหกนะครับเป็นยี่สิบแปดบวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับเป็นสามสิบหกอ่าฉะนั้นสิบล่างที่ได้คือเลขหก ผลที่ออกจากเจ็ดหนึ่งครับนี่ครับออกหกห้านั่นเองครับ ออกพี่น้องครับ อ่าหกห้านะครับ เข้าอีกแล้วนะครับ ถูกเป็นหกงวดนั่นเองครับ อ่ายังไม่หลุดเลยนะครับ ก็เป็นสูตรนะครับที่เข้านะครับ ต่อจากงวดนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่า ก็ อ่าเรามา ตามกันต่อครับสำหรับสูตรเดินดีอย่างนี้นะครับ อ่าจะมาถึง งวดที่เจ็ดได้หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ท่านผู้ชมลอง พิจารณากันดูนะครับส่วนตัวผมก็ยังมั่นใจในสูตรคำนวณที่มันเข้านะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็เข้ามาแล้วนะครับหกงวดนะครับ ก็ มาดูกันครับงวดนี้นะครับจะเป็นเลขตัวไหนนะครับสิบล่างนะครับที่ได้จากสูตรนะครับ อ่าท่านผู้ชมลองใช้ตำหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งหลักสิบบนสองครั้งสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับ หกบวกด้วยสองเท่ากับแปด แปดบวกด้วยหกนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยเจ็ดครับ เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกด้วย แปดคงที่อีกครั้งก็เป็นยี่สิบเก้าถูกไหมครับ อ่าฉะนั้น หลักสิบล่างนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้คือเลขเก้านั่นเองครับ ได้เลขเก้านะครับ จะมาอีกหรือเปล่านะครับ งวดที่เจ็ดครับ อ่า ถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อเราก็จะมานะครับจับรูดนะครับที่สิบล่างเลยนะครับ อ่างวดที่แล้วก็มีสมาชิกนะครับที่จับหกนะครับรูดนะครับที่สิบล่างนะครับซึ่งจะได้ คู่ชุดนะครับปักหลักนะครับที่สิบชุดตรงนี่นะครับเห็นไหมครับหกมาที่หลักสิบนะครับ อ่า งวดนี้นะครับได้เก้านะครับ สูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าถ้าถูกใจแคปไว้เลยครับ อ่าหลักสิบล่างนะครับวันนี้ได้เลขเก้านะครับจากสูตรตัวเดียวนะครับทีนี้ผมก็ยังมีสูตรครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วที่ผมเทียบชนไว้นะครับมีสองสูตรด้วยกันคือสูตรอันนี้นะครับกับสูตรตัวเดียวนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับก็ชนที่เลขหกนะครับ ชนกับสูตรนะครับสามตัวนะครับซึ่งสูตรที่ได้สามตัวสูตรนี้มันติดมาครบเลยนะครับออกหกห้านะครับ ออกหกห้า มีมาครบเลยนะครับ นี่ เป็นสูตรเด่นสิบล่างนะครับแบบสามตัวนะครับที่ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะครับก็เข้านะครับ ติดมาครบเลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับมาดูกันครับ วิธีคำนวณครับใช้หลักสิบหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ สิบหน่วยล่างบวกด้วยเก้าคงที่นะครับ งวดนี้ได้ตัวแรกคือเลขศูนย์นะครับบวกด้วยแต้มเก้าเป็นเก้า เก้าบวกด้วยแต้มเก้าเป็นแปด งวดนี้ได้แล้วครับ ผลคำนวณได้คือศูนย์ เก้า แปดนะครับสูตรสิบล่างแบบสามตัวนะครับ อ่าถ้าเรามาเทียบกับสูตรตัวเดียวอันนี้นะครับ ก็จะชนกันนะครับที่เลขเก้าอีกแล้วนะครับชนกันอีกแล้วสองสูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับสำหรับงวดนี้เป็นเลขที่น่าลุ้นนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับก็ชนกันนะครับแบบนี้ก็จะมีมาที่สิบล่างนะครับ อ่าสำหรับงวดนี้นะครับเด่นสิบล่างนะครับตัวเดียวที่ได้คือเลขเก้านะครับซึ่งชนกันสองสูตรนะครับ ก็เป็นเลขที่น่าลุ้นนะครับ ชนสองสูตรที่เข้านะครับ ก็จับลูกเลยครับซึ่งจะได้ คู่ชุดปักหลักล่างนะครับที่สิบชุดครับนั่นคือ คู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ ต่อมาเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้านะครับที่สิบคู่ชุดอันนี้แบบปักหลักนะครับ อ่า ถ้าสูตรเดินต่อนะครับ ซึ่งจะมีมานะครับที่สิบชุดนี้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ อ่าเป็นแนวทางนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นสูตรเดิมนะครับที่มันเข้านะครับสองสูตรอันนี้นะครับ เด่นที่สิบล่างนะครับ อ่าสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ชนกันนะครับสองสูตรอีกแล้วนะครับ นี่ครับชนที่เลขเก้านะครับเราลุ้นดูกันครับจะมาอีกไหมนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นคู่ชุดที่ผม จับไว้ให้นะครับจากสูตรนะครับปักหลักสิบล่างตัวเดียวที่ได้นะครับ อ่า อ่าโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่สวัสดีครับ